ฉันเกลียดหมอนั่น
เฮ้ย
เจ้านั่นน่ะเหรอที่จับนายมัดโถส้วม
ใช่ เมื่อวานมันจับฉันยัดเครื่องซักผ้าในบ้านของฉันเองโอ้มันมันมันมองมาอย่าสบตามันนะมันค่อนข้างขี้โมโห
เฮ้ยชมพู่ นี่ถ้าฉันอยากให้นายอยู่ในโรงอาหาร ฉันคงมัดนายที่นี่แล้วเฮ้ย
นี่ไอ้เฮงซวย
แล้วนายจะทำไม
ฉันจะต้องหาพ่อนาย แต่ทุกคนสแตนเป็นอันธพาล ทำไมสแตนเป็นอันธพาลด้วยเหตุผลสามข้อ
มีทฤษฎี
หนึ่ง ภายใต้ความเป็นชายห้าวหาญนั้นมีเด็กผู้หญิงตัวน้อยทุบประตูพยายามจะออกมาข้างนอกสองสมองสแตนน่ะยังไม่พัฒนาสแตนจึงไม่อาจควบคุมตนเองได้จึงมีพฤติกรรมก้าวร้าวและเหตุผลข้อสามสแตนมีไอ้นั่นเล็ก